บอกเลย มาสะกิดกูแล้ว กูก็ไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้อีก ติ่งนะควรติ่งควรจะมีสำนึกสอน สุภากรรมนะควรสอน แต่ว่าจำเป็นหรอกจ้ะ เพราะลูกเฮามันก็บ่ได้มาทั้งเฮาแล้วเฮาก็อย่าไปอันนั้นซะ ลูกไม่ได้ขอให้เกิดจ้า รวยแล้วเมียอันไม่แม่นะหาไม่ได้ดอกหาโลโลดผู้ดีมีสกุลอะไรไปหาเลย เอามาตั้งโต๊ะโลดมือนี้เบาโลด ไม่ได้ทำร้ายใครแต่คอยได้ซิดเบาเนี่ย เป็นลูกที่ดีต้องนั่งทบทวนเจ้าของนั่งทบทวนเจ้าของเด้อลูกเอ้ย แม่นั่น นั่งทบทวนเจ้าของ แม่ไม่อ่านแชทไปอ่านไลน์แชทกันแล้วก็ทบทวนเจ้าของซะ อย่าบิดเบียนเรื่อง แม่โกรธที่ไม่ให้ไม่ซื้อตั๋วให้อย่าเปลี่ยนเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่องเลย ติงมาต้องเอามาเสือกดอกว่าอยากได้เงินลูก ถ้ากูสิขอนี่มันก็บ่ผิด ลูกรวยปันไหมแต่กูบ่ไปขอจ้า เพราะหยังเพราะลูกกูก็ไม่ได้เต็มใจให้กูจ้า เรื่องผ่าคอก็เหมือนกัน กูก็ไม่ได้อยากไปผ่า เพราะกูนั่นหมอฟินแลนด์ไปแล้ว คนมันสิซวยมันเลยเป็นบุญคุณกันอยู่เนี่ย แม่ไม่ยอมผ่าโรงพยาบาลของรัฐบาลว่าสั้น อ๋อกูเป็นตัวปัญหาป่ะนี่ โอ้โห บอกว่าแม่ไม่อยากพาโรงพยาบาลของจังหวัดอยากพาของเอกชน ไปฟังใครมาเหรอ ไม่ได้ฟังใครมาจ้ะ แชร์เราก็บ่ได้เงินดอกบ่ต้องอยากให้รวยดอก แล้วก็วิดีโอนี้ไม่ลบด้วยนะ ยกเซนไม่ค่อยได้เงา ข่อยบ่มีมันลูกข่อยบ่มีมันคนหยังข่อย เบ่งเขาออกมาเขาไปเรื่อย ไม่มีบุญคุณกันจ้ะอย่าทำอะไรทำเลย หลายๆคนเห็นแต่เขาไม่กล้าไปคอมเมนต์เขากลัวทัวร์ลง <laughs> ให้หัว เอาน้ำมันลูกเลย เห็นแล้วได้ปะเนี่ย ลูกน้ำมันนะคะ ลูกข่อยบ่ได้ผิดอีหยังดอกเพราะว่าหยังไม่ได้เขาไม่ได้ขอมาเกิด บอกลูกข่อยไปอ่านแชทข้อความเจ้าของให้ดีๆ ก่อนสิเว้าอีหยังน่ะ ไม่ได้ทำร้ายใครแต่บางทีข่อยมีสิทธิ์เว้าเนี่ยลูกข่อยบ่ได้มีบุญคุณหยังกับข่อยเด้อข่อยแค่เบ่งเขามาข่อยบ่ได้เรียกร้องอีหยัง อุ้มท้อง9 เดือนแต่ลูกเขาไม่ได้มาขอเกิดไม่ใช่หรอ ไม่มีบุญคุณกันจ้ะ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวโลด ผักไม่มีผักสดจ้ะ จะบริบาลเราไปหาจ้าง ขอปงขอปลา สำรวจปลาตัว หากินไป ลูกเขาไม่ได้อยากมาเกิดเนาะ ค่อยดีใจลูกค่อยไปได้รับได้ดีนะบ่แม่นว่าค่อยบ่ดีใจ แต่การกระทำกับคำพูดอย่าให้มันสวนทางกันมาก อายุ22 23เดินมาไกลขนาดนี้ ต้องยอมรับว่าเก่งนะเก่ง แต่อย่าหลงระเริงจ้ะคำพูดไม่หลงระเริงแต่การกระทำคุณหลงระเริงจ้ะ ข่อยไม่ได้ลูกข่อยไม่เลี้ยงข่อย เพราะเขาไม่ได้เต็มใจมาเลี้ยงจ้ะ ถ้าทำให้มันคือจบได้ข่อยบอกมันนี่ ให้มันคือ ว่าจะเลี้ยงแม่ ข่อยบอกแล้วว่าข่อยใจดำข่อยใจดำไม่ดีเด้อ ปลดก็ปลด ยังไงมาคนละชีวิตอยู่แล้ว ทำปะ ยังไงเขาไม่ได้มาห่วงให้อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อยากได้อย่างของลูก ไม่ต้องอะไรมาให้ ที่เคยให้เนี่ยอยากคืนด้วยซ้ำ เพราะอะไรจะได้ไปดูแลคนอื่นไม่ต้องมาดูแลฉันจ้ะ คอยรู้ว่าวิดีโอเนี่ยมีการมาคอมเมนต์หลายอยู่เขาไม่ได้เงินดอกเขาไม่ได้สอนอยากได้เขากระดาโหลด ติงก็เช่นกันถ้ารักกันนะต้องสอนกันในทางที่ดีนะจ๊ะ คอยใจเย็นแล้วคอยไม่มีการโทษไปหาลูกคอย เพราะตั้งแต่วันเกิด ปี ก่อนปีที่แล้ว นะ ปี2002ถามเขาทำไม มาถามข่อย นี่นอนหนีหรอกเขาเหนียวสิอยากนอนหรือเปล่าเนี่ยอยากนอนมากค่ะแบบนี้ ลูกเขาไม่ได้ผิดอีหยังดอก แม่นี่ผิด ไม่เป็นผู้ดี ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยเก่งมันบอก แม่ปากดีเพราะอย่าได้เงินลูกกู ลูกไพ่กูก็ให้คงไปให้มันเขาบ่ให้ ผัวเมียมันก็เงินถุงเดียวกันล่ะพูดว่าแจ๊กเงินถุงเดียวกันล่ะ ไม่ต้องมากนี่เรา ลูกไม่อยากได้ไม่แม่แบบนี้ไม่ต้องมีไง ใช่อยู่ ก็แต่แม่ได้ถึง เลือดมันคือเลือดแต่บางเทื่อมันกะฮะ มันบอกอย่างมันจะ ให้เขาบอกหลอนก็นี่ก็ได้ เขาอยากบอกหลอนเขาอนุญาตให้บอกไม่ห้าม ว่าต้องยานมาเพราะเขาเป็นแม่ไงเลยไม่อยากพูดพูดเลยอย่าพูดอะไรพูดเลย คนอื่นจะบอกมาสงสัยว่าแม่ผิดอีหยังแม่บ่ดีอีหยังถึงไม่อยากมีแม่แบบนี้ ก็ต้องไปกัด แม่ทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้บอกเลย พูดเลยตอนแม่ไปไทยแม่ทำนิสัยอะไรยังไงออกมาเบาเลย ให้เงินแม่ไทยออกมาเบาออกมันเกลี้ยงมันจะบ่ต้องมาสงสัยอย่างกันแล้วก็ตัดกัน จบ ไม่ แล้วตาเก้งกับแม่ไม่ไหน9 โมงเกี่ยง9 โมงเกี่ยง เนี่ยมันน้อยๆแน่ๆจากนั้นมันก็ไปอยุ่น้ำข่อยแล้วมันไปอีหยังกับชีวิตมันก็มีลูกมีเมียมันก็ติดห้อยไปคือเฮานี่ติดหำมันบ่ ข่อยติดหำมันก็เลี้ยงแม่ข่อยอยู่เด้ เลี้ยงตามมีตามเกลือ เลี้ยงเท่าที่เลี้ยงได้คอยเป็นคอยให้เป็นลูกที่บ่ดี ถ้าใครยังมากกว่าจะที่โรงแรมไปเอง นี่ค่ะผักเหลือแค่นี้ไว้กินตอนเย็นนะคะไม่ได้ทีมนะนี่ ไม่ได้กินที่บางมวลแต่ที่นี่อยู่เหนียวไม่ทีมกันเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง แม่ผักใส่ตู้ก่อน